ก่อนตาโกรธตาโกรธ ยิ้ม เปิดออกมา
อ่ะเปิด โอ้โห
มีคนหนึ่งที่ทำได้คุณเอกเขามีความสามารถด้านนี้มากกับเรื่องใบหน้า
ใครครับใครครับ โอเค เคย
ทีที
โอ้โห
โอ้โห ถูกคนเลย
ไอ ไอตัวนี้รับประกันเลยตะเลงตีนที่สุด
เอาที่ปิดให้ที่ปิดให้
เขาเป็นผู้ชายที่ ลำบากในการร้อง
โอ้แกล้งน้อง
ไม่ปิดไม่ปิด
โถโถ
ฝ่าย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 พี่เขา
อะไรอะไรนะอะไรนะอะไรนะ ถามพ่อมึงเลยสัตว์
อ่ะ อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวให้เห็นหน้าก่อนให้เห็นหน้าก่อนเออยิ้มนี่เวลายิ้มเรายิ้มเรามีความสุข เราเป็นนักแสดงแล้วเนี่ยต้องได้ โกรธทำตาทำหน้าโกรธเลยหน้าโกรธอ่าหน้าโกรธเสียใจ แบบเสียใจแบบ เราอกหักอกหักเสียใจอกหัก
เออ
โกรธ
โอ้โหดุเหลือเกิน
เสียใจ คนรักทิ้งเราไป
นี่ถอนหายใจเลย
พ่อเราตาย
อ้าวว่า
ไม่ในในในเรื่อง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 พ่อเราตาย นี่พ่อมึงตายยังขนาดนี้เองเหรอ
พี่
อะไรอะไร
พี่บอยครับพี่บอย
อะไร
ผมอยากผมอยากทำบ้าง
เดี๋ยวเพิ่งไปตรงไหนทำสุธีก่อนสุธีก่อนอ่ะ
โอเค
ยิ้ม ตาโกรธ ตาโกรธก่อน ตาโกรธ อย่าเพิ่งยิ้มทำตาโกรธกันโกรธโกรธมากๆโกรธที่สุดที่ที่ชีวิตเราโกรธเลยโกรธ เออโกรธนะปากยิ้มปากยิ้ม
เหมือน เหมือนพี่พี่พี่ทีลองทำหน้าพี่ทีลองทำหน้าเซ็ง ลองทำหน้าเซ็งหน้าเซ็ง ทำหน้ามัน มันสนุกสนานมันอ่ะนี่นี่ดูดู พี่ทำหน้าเฮี้ยดิพี่
ได้ ได้
ไม่ต้องทำมันเป็นอยู่แล้ว
ผิดล็อกพี่บอยเดี๋ยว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 กันอะไร
เฮ้ย ขอทำบ้างดิ
ไอ้บอยกันไอ้บอยไอ้บอยทำหน้าแก่ดิ
โอ้โห
อะไรนะ
ทำหน้าแก่ดิ อุ้ยอุ้ย
พี่
เอกเอก
โดนแล้วไอ้จอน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 
พี่ครับขอทำบ้างเออ
อ่ะเจอหน่อยเจอหน่อยเจอหน่อย
อยากเล่นบ้างอยากเล่นบ้าง
เดี๋ยวนะ อ่ะ
อ่ะทำทำทำอ่าทำตาโกรธทำตาโกรธอ่ะทำตาโกรธแล้วก็อ่าทำตาโกรธโอเคเดี๋ยวปิดไว้อ่า
ตาดุ
ไปดู
เฮ้ยเท่มึงอย่าขัดดิ
เออ
โอ้ยหยิบหยิบหยิบคู่ถูกเป็นด้วยเลย
ทำตาโกรธอ่าตาโกรธปากยิ้มปากยิ้มอ่า
เป็นไรอ่ะ
มึงอ่ะ
เหม็นขี้
ติดหล่ออ่ะติดหล่ออ่ะมึงจะติดหล่อดิ
เฮ้ย
หลอก มีพิสูจน์ด้วย
เฮ้ยพี่เอ็กซ์ไปตบฟันไปตบพี่จวดไหมอ่ะทำไมอ่ะฟันกระแทกไม้ฟันห่างเลย
ทำไมอ่ะ
ทางอีแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มาคืนนี้ด้วยนะครับคำวาจาใดที่ใช้การแสดงไม่สุภาพครับเรากราบขอประทานอภัยนะครับพรุ่งนี้มาชมกันต่อในท้องเรื่อง
อาอย่ารักครับ
คืนนี้พอได้รับพอได้เลือดพอได้ประเสริฐมากท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเอขอรูปหนึ่งขอรูปหนึ่ง ขอรูปหนึ่ง